วันนี้ผมจะพาไปดูแบบชัดๆเลยนะครับว่า Dan Heng เนี่ยทำให้ทีมทั่วๆไปเก่งขึ้นประมาณไหน แต่ขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าส่วนตัวมองว่าเกินคาดอยู่พอสมควร เพราะจริงก็คือพอรู้อยู่แล้วแหละครับว่า buff เนี่ยมันประมาณไหน แทนตัวไหนแล้วจะเป็นยังไงบ้าง จากการคำนวณตัวเลขของแต่ละทีมเนี่ยเราเอามาเปรียบเทียบกัน แต่ก็มีอยู่บ่อยๆนะครับที่เวลาเล่นจริงเนี่ยมันจะชอบมีอะไรบางอย่าง เช่น พวกเงื่อนไขของด่านหรือเงื่อนไขของบอสเนี่ยที่มาทำให้เราเล่นได้ไม่เต็มประสิทธิภาพตามที่คิดไว้นะครับ เลยทำให้บางตัวเนี่ยอ่านแค่ skill ดูเหมือนจะเก่งมาก แต่พอเอามาใช้งานจริงแล้วก็ยังมีความติดขัดอยู่นิดหน่อย คลิปนี้ก็เลยเอาตัวอย่างมาเปรียบเทียบกันให้ดูแบบชัดๆไปเลยนะครับ ซึ่งผมเลือกเป็นบิวแล้วก็ทีมมาแบบที่เงื่อนไขน้อยๆ แล้วก็เล่นแบบตรงไปตรงมาไม่ซับซ้อน เพื่อที่จะได้ไม่ต้องอธิบายอะไรกันมากนะครับว่าตรงไหนต้องทำอะไรเพราะว่าอะไร คร่าวๆก็คือเป็นทีม Archer แบบมาตรฐานทั่วๆไปเลยครับ หรือก็อาจจะเรียกว่า premium team ก็ได้ อันนี้ก็ต้องแล้วแต่คนนะครับ เพราะว่าบางคนเขาก็มองว่าถ้าพรีเมียมเนี่ยน่าจะต้องเป็นเซอริด้ามากกว่า โดยในรอบแรกหรือในคลิปแรกเนี่ยจะใช้ตัวในตำแหน่ง Sustain เป็นเจ้าเก่าอย่าง Gallagher ที่หลักๆก็คือเน้นทำ speed เพื่อ gen skill point แล้วก็ถือ Quid Pro Quo เพื่อเพิ่มพลังงานให้กับเพื่อนในทีม แต่ในส่วนของ damage ก็คือนอกจากการกด ulti เพื่อเรียก follow up จากทิบบี้แล้วเนี่ยก็จะไม่มีส่วนอื่นเลยนะครับ อีกจุดหนึ่งที่ Gallagher พอจะช่วยได้เนี่ยก็คือการเบรกตัวถังขยะ ซึ่งเอาจริงก็ไม่ได้มีผลอะไรขนาดนั้น เพราะว่ายังไงอย่างมากเนี่ยก็จะได้ใช้แค่ใน wave แรกอย่างเดียวนะครับ ส่วน build ตัวอื่นก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนครับทิบบี้เนี่ยเป็นสาย damage แบบไม่ทำ speed เลย รายละเอียดเต็มๆเดี๋ยวจะแนบไว้ให้ต่อจากคลิปของแต่ละรอบแล้วกันนะครับ ทีนี้ก็จะเหลือแค่ต้องช่วยกันดูละว่าผมเล่นอะไรผิดพลาดตรงไหน แล้วทำให้คะแนนเนี่ยมันต่ำกว่าปกติมากหรือเปล่า แต่จากเท่าที่ลองมาหลายวันเนี่ยตั้งแต่ที่ Pure Fiction Reset รอบใหม่มาเนี่ย run ที่เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างนี่ก็ถือว่าเป็นรอบที่ได้คะแนนค่อนข้างเยอะแล้วนะครับสำหรับทีมนี้ อย่างมากเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณนี้เนี่ยแหละครับ 34,000 35,000 ไม่เกินไปกว่านี้ ซึ่งผมลองเล่นมาหลายแบบมากนะครับ ตอนแรก ๆ ที่พยายามเน้นใช้ Gallagher ให้คุ้มค่าที่สุดเนี่ยจะได้คะแนนน้อยกว่านี้ โดยเฉพาะถ้ารอบไหนที่ Gallagher ต้องกด E เพื่อ heal เพื่อนเนี่ยก็คือถือว่าแทบจะรีได้เลย เพราะการที่ Gallagher ใช้ ulti เบิ้ล turn ตัวเองเพื่อให้ gen skill point ได้มากขึ้นเนี่ยถือว่าเป็นข้อได้เปรียบอย่างหนึ่งที่ Gallagher มีเหนือกว่า Dan Heng นะครับ แต่ถ้าต้องกด E เมื่อไหร่ก็แปลว่าจากเดิมที่ควรจะได้ skill point 1เนี่ยจะกลายเป็นเสีย 1 นั่นเท่ากับว่าโดยรวมแล้ว skill point จะหายไปจากทีมเนี่ยต่างกันถึง 2 หน่วยเลยนะครับ ซึ่งค่อนข้างจะมีผลมากในทีมที่มีตัวที่ค่อนข้างจะหิว skill point แบบ Archer มันเลยมีปัญหาอยู่นิดนึงตรงที่ว่าปกติแล้วเนี่ยใน Pure Fiction มอนมันตีไม่ค่อยแรงมากนะครับ ก็เลยทำให้ Gallagher เนี่ยมีจังหวะที่เล่นแบบไม่ใช้ skill heal เพื่อนเลยได้อยู่ แต่ถ้าเป็น content อื่นในปัจจุบันเนี่ยจะเริ่มถือว่ายากแล้วครับ เพราะมอนเนี่ยตีแรงขึ้น แล้วก็มีหลายตัวเนี่ยตีเป็นหมู่ โดยเฉพาะกับทีมที่ใช้ตัวเร่งอย่างเช่น Sparkle ในทีมนี้เนี่ยจะมีปัญหามากกว่าตัวทั่วไปอยู่นิดหน่อยนะครับ สาเหตุเป็นเพราะว่า Gallagher เนี่ยถ้าไม่ใช้ skill เนี่ยก็จะต้องพึ่ง heal จากการแปะ debuff ด้วย ulti ที่ตัว monster นะครับ ที่จะทำให้ตัวละครที่ตีตัวพวกนั้นเนี่ยได้ heal หลังจากที่โจมตีใส่มอนที่ติด debuff อันนี้อยู่ แต่ก็อย่างที่เรารู้นะครับว่าพวกตัวเร่ง turn เนี่ยจะไม่ได้ใช้ท่าโจมตีเลย แล้วก็จะใช้ skill ในการส่ง turn ให้เพื่อนเป็นหลัก ทำให้ตัวพวกนี้เนี่ยจะได้ heal จาก Gallagher ยากกว่าปกติอยู่พอสมควร ผิดกับ Dan Heng นะครับที่ไม่ได้สนใจในส่วนนี้เลยก็คือยังไงทุกคนเนี่ยจะได้โล่แน่ๆ ขอแค่ให้โซดากอนเนี่ยได้เข้า turn ก็เลยจะเป็นโน้ตไว้เล็กๆว่าจุดนี้คือเป็นสถานการณ์ที่ Gallagher เนี่ยค่อนข้างจะได้เปรียบกว่าปกติอยู่สักเล็กน้อยนะครับ อีกจุดหนึ่งที่ผมมองว่าควรจะพูดถึงอยู่เหมือนกันก็คือเรื่องจังหวะการใช้ ulti ของ Gallagher ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะยังเชื่อมต่อกับเรื่องความสามารถในการ sustain ด้วยการ heal ของ Gallagher ด้วย นั่นก็คือโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะอยากใช้ ulti Gallagher หลังจากจบ turn ตัวเองทันทีนะครับ เพื่อที่จะทำให้ได้ใช้การ Advance Forward แบบ 100% เต็มๆ ไม่มีใครมาแทรก turn แล้วก็จะยังมีอีกเงื่อนไขหนึ่งนะครับ ก็คือเราจะไม่ค่อยอยากใช้ ulti Gallagher ตอนที่ wave ปัจจุบันกำลังจะหมด เพราะอย่างที่ได้อธิบายไปแล้วนะครับว่าเงื่อนไขของการ heal Gallagher เนี่ยก็คือจะต้องโจมตีตัวที่แปะ debuff ด้วย ulti ไว้ และถ้า wave ปัจจุบันไม่ใช่ wave สุดท้ายเนี่ยก็จะกลายเป็นว่าเราเสีย ulti ไปฟรีๆ โดยที่ไม่ได้ heal เพื่อนร่วมทีมเลยนะครับ ได้แค่ heal ตัวเองจาก ulti hit นั้น hit เดียว แต่พอเอามาใส่ในทีมที่ทิบบี้บิวมาเป็นตัว damage เนี่ย เราจะไม่ค่อยอยากดอง ulti Gallagher นะครับ โดยเฉพาะเวลาเอามาเล่นกับทีมที่ตัว damage หลัก เน้นยิงเป้าเดี่ยวใน content ที่เน้นการโจมตีหมู่แบบ purefiction ด้วยเนี่ย เพราะยิ่ง Gallagher ใช้ ulti บ่อยทิบบี้ก็จะยิ่ง follow up เพื่อทำ damage บ่อย พอทิบบี้ได้ follow up บ่อย ก็ยิ่งทำให้รีพลังงานกลับมาได้เร็วขึ้น ก็จะใช้ ulti ทำ damage ได้เพิ่มมากขึ้นอีกนะครับ ก็เลยเป็นอีกจุดหนึ่งที่อยากจะอธิบายไว้สักนิดหนึ่งเพราะในคลิปเนี่ยก็น่าจะเห็นบางจังหวะที่ผมใช้ ulti Gallagher ตอนที่กำลังจะเข้า turn นะครับ ซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยถือว่าไม่คุ้ม แต่จากที่ลองมาเนี่ยการเล่นแบบนี้จะทำให้ได้คะแนนที่เยอะกว่านะครับ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องยอมเสีย skill point ที่ควรจะได้ไป ทีนี้เรามาวิเคราะห์ Dan Heng PT หรือว่าจ้าวทระนงกันบ้างดีกว่านะครับว่าทำไมถึงทำผลงานได้ดีกว่าที่คาดไว้ ก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกก่อนว่า Dan Heng ผมนี่ก็คือยังปั้นไม่เสร็จด้วยนะครับ พวก trait กับ skill เนี่ยก็ยังอัพได้ไม่เต็ม ขาดไปอีกเยอะพอสมควรเหมือนกัน ส่วนเซตใหม่เนี่ย Self Enshrouded Recluse เนี่ยที่น่าจะเป็นเซตประจำตัวของ Dan Heng ก็ยังหาชิ้นที่ stat ดีๆได้ไม่ครบเลย ตอนนี้ก็เลยยังใช้เป็นเซตยำอยู่นะครับ เพราะสถานการณ์มันบังคับแบบนี้เนี่ย ผมก็เลยเลือกที่จะไปเน้น speed แทน เพื่อที่จะเอา skill point มาเพิ่มให้ Archer ดีกว่า เพราะยังไงโล่ Dan Heng เนี่ยก็หนาพอที่จะ sustain ใน Pure Fiction ได้แบบสบายๆอยู่แล้ว Light Cone ประจำตัวเนี่ยก็ไม่มีนะครับ ก็จะใช้เป็น Light Cone เวลตามที่ได้แนะนำไปในคลิปที่แล้วเลย คร่าวๆเนี่ยก็จะประมาณนี้ครับ แล้วเดี๋ยวก็จะแปะรายละเอียดให้ท้ายคลิปเหมือนเดิม ส่วนตัวอื่นเนี่ยใช้ของเหมือนเดิมทั้งหมด ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลย ก็เลยจะไม่แปะรายละเอียดซ้ำแล้วนะครับ ก็แปลว่า Dan Heng ที่ใช้ในคลิปนี้เนี่ยมี buff ให้ Archer แค่ Attack 603 หน่วยเท่านั้นเลยนะครับ พวก crit damage จาก relic หรือ damage เปอร์เซ็นต์จาก Light Cone ประจำตัวเนี่ยก็คือจะไม่มีในส่วนนั้นเลย นอกนั้นก็คือ damage เสริมจากความสามารถของโซดากอนล้วนๆ ซึ่งจุดนี้เนี่ยแหละที่ผมมองว่าเกินคาดนะครับ ที่เด็ดของโซดากอนเนี่ยมันมาอยู่ตรงที่การใช้ stat ของบอลเมดมาคิดเป็น damage เสริมนะครับ ซึ่งถ้าดูจากเปอร์เซ็นต์แล้ว ความจริงก็ไม่ได้ถือว่าเป็น damage ที่แรงอะไรมากมายเท่าไหร่ แต่การที่เอามาใส่กับตัว damage ที่เน้นการโจมตีเป้าเดี่ยว แล้วเอามาเล่นใน Pure Fiction เนี่ย ถือว่าเป็นอะไรที่ช่วยทีมได้ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรเลยครับ เพราะโดยปกติเนี่ยตัว damage หลักเราก็จะเน้นยิงแค่บอสตัวใหญ่ตรงกลางอยู่แล้วนะครับ แต่พอมี damage จากโซดากอนบวกกับทิบบี้เนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าทีมเป้าเดี่ยวแบบนี้จะมี damage มากพอที่จะเคลียร์ตัวกีกี้รอบข้างได้ดีในระดับหนึ่งเลย ถ้าสมมติว่าเอาไปใช้กับทีมที่ตัว damage หลักใช้การโจมตีโดนหลายตัวอยู่แล้วเนี่ย ก็จะยิ่งช่วยให้เก็บมอนได้ไวขึ้นไปอีกเหมือนกันนะครับ แต่ที่ผมไม่ค่อยได้พูดถึงเนี่ยเป็นเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วตัวที่โจมตีเป็นหมู่เนี่ยก็จะไม่ค่อยมีปัญหากับ Pure Fiction อยู่แล้ว อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือความจริงแล้ว Archer ถือเป็นตัวที่ถือว่า Base Attack เนี่ยไม่ได้สูงอะไรมากมายนะครับ อยู่ที่ประมาณอันดับที่ 30 อันที่จริงแล้วก็คือน้อยกว่าตัวสี่ดาวบางตัวซะด้วยซ้ำแต่ส่วนใหญ่จะไปแรงที่ความสามารถของ skill ซะมากกว่านะครับ ที่ยิ่งยิงเนี่ยยิ่งแรงขึ้น ซึ่งก็แปลว่าความจริงแล้ว damage เสริมของโซดากอนเนี่ยถ้าไปใช้กับบอลเมดที่ stat โจมตีสูงกว่านี้เนี่ยก็จะยังแรงได้มากกว่านี้อีกนะครับ ส่วนเรื่อง step การเล่นของ Dan Heng จากคลิปเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าแทบจะไม่ต่างจาก Gallagher เลยนะครับ แต่อันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าถ้าเป็น content อื่นเนี่ยก็อาจจะไม่ได้แบบนี้เป๊ะๆตลอดนะครับ อย่างที่อธิบายไปเรื่อง Gallagher ก็คือใน Pure Fiction กับการเล่นทีมประมาณนี้เนี่ยสิ่งที่เราสนใจที่สุดก็คือการรีด damage ของทุกคนออกมาให้ได้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพราะเราไม่ได้ใช้พวกของเร่ง turn ต่างๆ ที่จะต้องกะเวลาการใช้ให้ดีเพื่อให้คุ้มค่าที่สุด ในกรณีนี้เนี่ยผมเลยรีบกด ulti Dan Heng ทันทีที่พลังงานเต็ม โดยไม่สนใจว่าโล่จะล้นหรือเปล่า จนหลังๆเนี่ยก็จะมีบางช่วงเหมือนกันที่โซดากอนใช้ Enhance Attack ได้ไม่หมดนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะมองว่าเป็นเรื่องที่ดีหรือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดีก็ได้ครับ แล้วแต่คนแล้วแต่สถานการณ์ เหตุผลที่มันเป็นแบบนี้เนี่ยเป็นเพราะว่า Archer เป็นตัวที่ทำการโจมตีหลายครั้งใน turn เดียว และความสามารถของโซดากอนก็คือทุกครั้งที่เพื่อนทำการโจมตีเนี่ยจะได้ Advance Forward 15% แปลว่าจะมีบางจังหวะนะครับที่โซดากอน Action Value 0 แล้ว แต่ว่ายังไม่ได้เล่น เพราะว่า Archer เนี่ยยังไม่จบ turn ก็เลยทำให้การโจมตีของ Archer ตรงนั้นเนี่ยเสียการ Advance Forward ของโซดากอนไปฟรีๆ เพราะถึงจะถูกดึง turn ขึ้นมาเยอะแค่ไหนเนี่ย แต่มังกรก็จะมาแทรก turn ของคนที่กำลังเล่นอยู่ไม่ได้นะครับ แต่แง่ที่ดีก็คือทุกครั้งที่ Archer ได้รัว skill โซดากอนเองก็จะถูกดึงขึ้นมาใกล้จะเข้า turn ทันทีเลยเสมอนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ายังค่อนข้างเป็นที่ถกเถียงกันนิดหน่อยก็คือ จะใช้เชือกพลังงานหรือว่าใช้เชือก Attack เปอร์เซ็นต์ดี จากที่ลองมาในหลายๆ content เนี่ยผมมองว่าไม่ค่อยต่างกันมากเท่าไหร่นะครับ อันไหนที่ substat ดีกว่าเนี่ยให้เลือกใช้อันนั้นได้เลย แต่ส่วนตัวเนี่ยจะชอบเป็นเชือก Attack เปอร์เซ็นต์มากกว่า เพราะว่าถ้าพูดถึงในแง่ของการ sustain เนี่ย Attack เยอะก็แปลว่าโล่แข็งกว่า ก็จะพึ่ง ulti ในการสร้างโล่น้อยกว่า ส่วนถ้าใส่เชือกพลังงานเนี่ยโล่บางกว่า แต่ ulti ได้บ่อยกว่า สุดท้ายแล้วก็คือโล่รวมหนาพอๆกันอยู่ดี จุดที่สำคัญก็คืออย่าลืมว่า 15% ของ Dan Heng เนี่ยจะกลายไปเป็น buff ให้บอลเมดด้วยนะครับ แล้วส่วนใหญ่ทีมที่เหมาะกับการใส่ Dan Heng เข้าไปในปัจจุบันเนี่ยก็มักจะเป็นทีมที่ตัว damage เนี่ยออกท่าโจมตีค่อนข้างบ่อย ก็เลยทำให้ ulti ของ Dan Heng เนี่ยไม่ได้วนมาช้าขนาดนั้นนะครับ ต่อให้จะไม่ได้ใส่เชือกพลังงานก็ตาม เป็นเหตุผลให้การใส่เชือก Attack เปอร์เซ็นต์เนี่ยดูเหมือนจะมีประสิทธิภาพมากกว่าอยู่นิดหน่อยเวลาใช้งานจริง ส่วนเรื่องการทำ speed เนี่ยก็ไม่ได้มีความจำเป็นนะครับ แค่ว่าในทีมนี้ผมต้องการ skill point ให้ Archer เฉยๆ แต่ถ้าทีมที่คุณเล่นเนี่ยมี skill point พอใช้อยู่แล้ว ไม่ต้องทำ speed แล้วไปอัดลงแต่ Attack เลยก็ยังได้นะครับ ก็จบไปเรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนตัว Sustain ตัวเดียวจาก Pure Fiction 34,000 แต้ม 35,000 แต้ม เพิ่มเป็น 40,000 แต้ม เอาจริงๆ คือผมก็ตกใจเหมือนกันนะครับ ด้วยความที่เป็นตัว Sustain ด้วย แล้วยังเป็นตัวฟรีอีกเนี่ย ก็ไม่คิดว่าที่ E0 S0 จะมี Impact โดยรวมกับทีมมากขนาดนี้นะครับ นึกว่าเพิ่มสัก1,000 2,000เนี่ยก็ถือว่าเก่งแล้ว แถม buff ของ Pure Fiction เนี่ยก็ดูทั่วๆไปด้วยนะครับ ไม่ได้อวยแบบเฉพาะเจาะจงอะไรกับ Dan Heng มากขนาดนั้นด้วย ใครที่ปั้นเสร็จแล้วก็ลองมาแชร์กันหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง โหดจริงหรือเปล่า หรือถ้าใครที่ลองใช้ดูแล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยเก่ง หรือว่ายังติดปัญหาตรงไหนเนี่ย ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันครับ